จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เจี๊ยบกับช่องอาคันตุกะจ้า มาพบพ้อกันเป็นเวลากลางคืน มันช่วงกลางวันเฮ็ดงานเนาะจ้า มื้อนี้งานเข้าหลายอย่าง สิพาพี่น้องมา เขาเอิ้นอิหยัง ปักชำต้นแก้วมังกรเนาะจ้า กิ่งแก้วมังกร จากที่เราตัดหน่วยมันแล้ว เราก็สิเอากิ่งที่อันนี้มา มาชำเนาะจ้า นี่ก็เป็นดินที่เราจะเตรียม ก็จะมีปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยฝุ่น ฝุ่นขี้งัวเนาะจ้า ผสมกับดิน เอามาผสมใส่กันแล้วก็เอาไปกรอกลงในถุงดำ
มีแก้วนำเด้
มีแกลบนำเนาะ มีแกลบนำ แล้วก็นี่เป็นก้า เอ่อ กิ่งแก้วมังกรเนาะจ้า เป็นพันธุ์สีขาว ปลูกอยู่นานั่นล่ะ พอดีมันหลายเราจะขยายออกจั่งซี้ทุกปีเนาะจ้า
มันหวาน
หวานเดะนี่ พันธุ์นี่ เจี๊ยบสิบอกให้ ไผสนใจ <laughs> สั่งซื้อได้เด้อจ้า
โอ้ ไปกินก็ยังว่ามันหวานคือหวานแท้ว่าซั่นโอ้ เออ
เป็นดิน
ไปซื้อน้ำมันเขามา
ก็มีดิน ดินล้วนเราเนาะจ้า ผสมกับฝุ่นขี้งัว แล้วก็มีแกลบพร้อม กำลังเอาลงถุงจ้ะ เอาลงไว้ครึ่งหนึ่งบ่คะ เอา เราสิเอาดินลงครึ่งหนึ่งก่อนเนาะจ้ะ บ่ บ่ใส่เต็มเดะ เอาลงครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็เสียบกิ่งแก้วมังกรเนาะจ้ะ แล้วก็ค่อยเอาดินลงไปใหม่ ให้มันเต็มถุงบัดนี้ เฮ็ดมานี่ได้สองมื้อแล้วเนาะจ้ะ ที่เราชำไว้ก็สิมีแก้วมังกร แล้วก็นี่เป็น เป็นมัลเบอร์รี่ เอามากิ่งมาแต่เชียงใหม่บ่คะ สั่งกิ่งมาแต่เชียงใหม่เนาะจ้ะ กะว่าเพิ่นติดแล้วก็สิเอาไปลง ตอนนี้เราก็เพาะก่อน นั่นก็จะเป็นฝรั่ง ฝรั่งไร้เมล็ดบ่ กิมจู จ้ะ นี่นะจ๊ะ เป็นต้นฝรั่งกิ่ง กิ่งบักสีดา
อืมหวานก็งามคือกัน
หลังจากแล้วนา
ปล่อยไว้
แล้วนาเนาะจ้ะ เราก็จะมาเตรียมกิ่งไม้ที่สิลง ก็จะมีกิมจู ไร้เมล็ด แล้วก็ต้นหม่อนเนาะจ้ะ มัลเบอร์รี่ อันนี้ต้น เอ้า ต้นรวย <laughs> มาหยัง รวย ไปไสก็ไปนำ อ่า พามาลงเกษตรยามกลางคืนจ้ะ กลางวันลงนา กลางคืนมาเฮ็ดกิ่งพันธุ์เนาะจ้ะ อ่า เอา
ขี้เลื่อยนำเด้
ขี้เลื่อยมันบ่มี
เลื่อยอยู่นาบ่จักเฮ็ดเฮ็ดบ่
เสียบลงไป
ตอนนี้เชื่อเขาก็เอาน้ำเอ็มร้อยสองฝา ชูรส
ในการเฮ็ดน้ำเชื้อแม่นบ่
ช้อนหนึ่ง ชูรสช้อนหนึ่ง เอ็มร้อยสองฝา
นั่นคือสูตรเนาะจ้ะ
บาดนี้ก็ อั่น กะปิ
เอากะปินำ
ช้อนหนึ่ง
มิน่ามันเป็นกลิ่นฉุนๆ ซังพ่อดอกชาตินี้
เฮ็ดให้มันแตกไว บ่ได้โม้ว่า มันสิมันเฮ็ดให้มันแตกไว
เลพ่อว่า เลพ่อว่าจุจุน้ำอยู่คุคือเหม็นแท้ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ อั่น เอาอั่น บักสีดาลงถุง <laughs> กับต้นหม่อน เฮ็ดมานี่ได้สองสามมื้อแล้ว ก็เอาแก้วมังกรนี่ล่ะ ดินครึ่งถุงดำเนาะจ้ะ ตอกต๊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 อก
ดินบ่แน่นบ่ได้
เฮ็ดแน่นแน่น
ไปหาซื้อดิน
เรียบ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 กดแน่นแน่น คนให้กำลังใจ นี่ไปไสก็ไปนำ <laughs> คุณรวย นั่นแหล้ว กดแน่นบ่ แน่นแล้ว แน่นแล้วก็เอาดินลงไปอีกจ้า นั่นแหละ ตอนนี้เรา ปักชำ ไอ้กิ่งแก้วมังกรเนาะจ้ะ เพื่อที่สิขยายลงอีก แปลงหนึ่ง
พันมาแต่ชลบุรีพู้นเด้อ
แก้วมังกรนี่ประวัติที่ไปที่มาก็มาแต่ชลบุรีเด้อจ้ะ <laughs> แบบดีหวาน
พันธุ์แบบดีหวานก่อน
เจี๊ยบลองเบิ่งแล้วเนาะ ซื้อมาใส่กันพันธุ์อยู่ตลาด กับพันธุ์ที่เราปลูกเองก็คือตัวนี้เนาะจ้ะ เอาซื้อมา ถิ้มไว้ให้มันลืมต้นสองมื้อ มากินใส่กันนี่บ่ได้โฆษณาเนาะจ้ะ
โอ้ย
บ่ได้ญ้องเจ้าของ
บ่ตัวนี้แต่ปิดกินมื้อนี้มันก็หวานกว่าอยู่ตลาดเด้
ตัวนี้จะหวาน ขนาด ขนาดปิดอยู่ต้นบ่ทันลืมต้นก็หวานคือเก่า มันเป็นนำพันธุ์อยู่เด้อจ้ะ ไผสนใจสั่งได้เด้อ ส่งถึงที่เลย รวยทำอะไร รวย แล้วก็เพิ่มปุ๋ย <laughs> คุณรวย สูตรเด็ดที่เฮ็ดให้หวาน
ก่อนมันก็
เอาเออพาอธิบาย กิ่งที่เราสิมาใส่เฮ็ดจั่งใด
นี่ มันต้องตัดออกหม้องจั่งซี้มัน นี่ตัดให้มันแตกออกจากมา มันแตกนำกันแล้วก็ตัดออกให้มันมีได้ตัวนี้อย่ามาตัดจั่งซี้ ถ้าตัดจั่งซี้เรามาซำมันก็เน่า
โอ้ กิ่งที่ต้องชำให้มันได้แบบนี้ที่เป็นขาวขาวแบบนี้เนาะ แบบนี้จ้ะ
มันแตก
นี่
ตัดจั่งซี้ก็เน่า มันเน่าขนาดเอา
ตัวนี้เราสิเอาส่วนนี้ลงในถุง
ไปปลูกคันมีมดแดงเราก็เอาน้ำแฟบหวดมันก็เซา ต้องใช้สารอันใด จักหวานหรือบ่หวานแหล้ว แต่มดแดงยังจ่อกินลำต้น แต่บักซึกยังก่อไปปลูกเนาะ
<laughs> นี่จ้า
ก็มันจะลืมต้นหวาน
เจี๊ยบสิ นี่นะจ้ากิ่งที่มันสิเป็นแบบนี้
ตัดออกเลยขอนอมัน
นี่ ที่มันสิเป็นขอแบบนี้นะจ้านี่
หากมันก็แตกออก
เฮาเฮาสิตัดส่วนนี้ ตัดนี่เลยจ้านี่ เพื่อเฮาสิเอาส่วนที่มันแตกมานี่ เอาตรงนี้ลงในถุงนะจ้า
หากมันก็แตกออกหัก
นี่คือจั่งซี้ ตัวนี้ได้สองกิ่งจ้านี่ เลือกเอาที่เป็นขอแบบนี้ นี่คอแบบนี้นะจ๊ะนี่ตัดแบบนี้เอาลงถุง
อย่าไปตัดผ่าครึ่งต้องเอาให้มันแตก เอาอันมันเป็นหน่วยแล้วบัดเราบ่ตัดออก
ยัง
มันไม่ คันเอาอัน คันเอาอันบ่ตัดเอาอันมันเป็นหน่วยล่ะ ตัดเอาอันมันเป็นหน่วยเรากินหน่วยแล้วเราก็ตัดออกปั๊บโลด คันซั้นปีหน้าก็บ่เป็น ก็บ่แตกพร้อม เราตัดออกมันสิได้แตก คันมันแตกออกมาเดะมันมาเป็นหน่วย อันจ่งไว้มันบ่เป็นเดะ เพราะว่ามันเป็นแล้ว แต่มันลำแก่เราตัดออกมา ผู้ใดได้กินเขาก็ แต่แม่ไก่ก็ยังว่ามันหวาน
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เจี๊ยบสิพอส่ำนี้ก่อน พามาลงเพาะแก้วมังกรเนาะจ้ะ
บ่ไปใส่ดอกมันปวดไว
บ่ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เจี๊ยบแหน่เด้อจ้ากับช่องอาคันตุกะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้า